สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพามาดูแคคตัสเกลียวสวาทนะคะ ตัวนี้ ตัวที่เป็นโรค จะรักษายังไง แก้ไขยังไง มาดูวิธีกันค่ะ ตัวนี้ตอนแรกเขาเป็นเชื้อรา เป็นจุดที่เล็กกว่านี้นะคะ แล้วเราก็ทาปูนแดงเอาไว้ แล้วก็ฉีดยากันรา แต่ตอนนี้ มาเปิดดูผ่านไป เป็นมากขึ้นค่ะ แล้วก็กินเนื้อเข้าไปลึก จุดดำๆ ตอนนี้ก็ลามไป ที่ลำต้น เนี่ยเป็นมากขึ้น เป็นจุดเล็กๆเพิ่มมากขึ้น ตามซอก ตัวนี้ ก็เลยจำเป็นจะต้อง นำมาตัดนะคะ ตัดเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ ตัวนี้ ทีนี้ตอนนี้เราก็ตัดออกมาแล้วนะคะ เมื่อตัดแล้ว ก็นำปูนแดงมาทา เมื่อทาปูนแดงแล้ว เราก็มาดูว่าส่วนไหนที่ใช้ได้อีก ตรงลำต้นอะ เป็นเชื้อราหมดเลย เพราะเป็นแผลเล็กๆ ก็เหลือตรงปลายยอดหน่อยเดียว นี่เราตัดปลายยอดออกไปแล้ว เพราะตรงที่เป็นส่วนที่เป็นราตรงเนี้ย เราใช้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องทิ้งไป อันนี้เราก็จะมาดูเวลากันค่ะ ได้ตัวนี้ ผ่านมา1เดือนนะคะ อันนี้ไหมเพื่อนดู 1เดือนตอนนี้ แผลก็แห้งสนิทดีแล้ว ตรงนี้เป็นรอยบากที่ลึกลงไปก็ไม่เน่าเพิ่มนะคะ เพราะตรงนี้ตอนแรกเขาเน่าแล้วเราก็เอามีดบากลงไปเป็นรอยแหลมลงไปหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ หมุนดูนี่ แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็โตอวบเนี่ย ตอนนี้ เขาโตขึ้น สูงใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย สูงใหญ่แล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ นี่ผ่านมาเดือนหนึ่ง แปลว่า ตัวนี้ถ้าเราตัด ถ้าเขามีการเน่าต่อเกลียวสวาทเนี่ย เราตัดแล้ว แล้วก็ รดน้ำดูแลแผลเขา ผ่านมา1เดือน ตอนนี้เขาแข็งแรง ก็สามารถทำให้ไม่ตายได้นะคะ ส่วนตรงปลายท่อนปลายนะคะ ตัวนี้เราลองเอามากราฟ ตอนที่ผ่านมาตอนแรกๆก็กราฟติดใหม่ๆยังเหี่ยวตรงเนี้ย ยังเหี่ยวสั้นๆอยู่แค่นี้เลย ตอนนี้ผ่านมา1เดือนให้เพื่อนๆดูเนี่ย ยอด เขาเดินขึ้นมาแล้วเห็นไหมมียอดใหม่ออกมาเป็นเขียว เขียวอ่อนๆเนี่ยคือเป็นยอดใหม่ที่เขาเดิน แล้ว ระหว่างช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ตอนแรกเขาสั้นอยู่แค่นี้ นี่เขายอดเขายืดขึ้นมาแล้วก็แข็งแรง เพราะฉะนั้น การที่ ตอเกลียวสวาท เน่า หรือว่าเป็นเชื้อรา แล้วเราจำเป็นจะต้อง มาทำการรักษาชีวิตให้เขาให้รอดเนี่ย ก็สามารถ นำมาตัด แล้วส่วนปลาย ช่วงท่อนตรงกลางเขาเน่านะคะ เราก็จะตัดช่วงปลาย แล้วสามารถเอามากราฟได้ มาทำการกราฟแบบนี้นะคะ ใช้ตอสามเหลี่ยมกราฟ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะรักษาตอเกลียวสวาท ไว้ได้ และก็เรายังไม่เคยกราฟนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่กราฟ แล้วก็กราฟสำเร็จก็เลยนำมาให้เพื่อนๆดู เผื่อเพื่อนๆคนไหน ที่ เคย มีตัวที่ มีแคคตัสตัวที่เน่าแล้วเสีย แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ลองใช้ตอสามเหลี่ยมนะคะ แล้วลองมากราฟดูค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ